นะครับ
จารย์ให้ข้อสอบมายัง
นี่เอาแค่นี้พอเราเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ หลายรูปขี้เกียจแต่ง อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งมันดึกแล้วปวดหัวเวียนศีรษะต้องการไปพักผ่อนนะครับ สองร่างกายสุขภาพไม่ดี นะครับเดี๋ยวบางท่านก็กำลังดูอุปมาตัวเองอยู่แต่ไม่เขียนลงนะครับ อุปมาที่สองตัวแรกนี่อุปมาดีโคตรดีเลยครับ และที่สองอุปมาอีกเอายถายามอีกเอาอุปมาควบเรื่องชั่วเนี่ย อุปมามีทั้งดีทั้งชั่วครับแต่ทีนี้ อุปมาครับ อุปมานี้ก็ อย่างนี้เลยนะครับ ผมเขียนภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งนะครับ ครับ ถ้าแบบนี้อันตรายหายนะนะครับ
อ่านไม่ออก
คือพูดง่ายๆว่าอุปมานี่ถ้าอุปมาในด้านดี คือเหตุดี เวลาแต่งประโยคผลก็คืออุปมาอุปไมยมันก็ต้องดีด้วย นะครับเวลาเราแต่งก็เป็นอย่างนี้ถ้าอุปมาชั่ว หรือว่าเหตุมันชั่ว ไม่มีส่วนดีเลยอุปไมยมันก็ต้องจบด้วยความชั่วนะครับ ดังนั้นที่ผมจะเตือนก็คือว่าถ้าเราจะควบอะไรแล้วแต่ให้เราดูว่าไอ้ตัวที่เราควบมันดีหรือมันชั่ว นะครับ ดังนั้นไอ้เรื่องนี้ผมก็ขอเตือนไว้เพราะว่าทีแรกผมนึกว่าเฉพาะ ลูกศิษย์สุดที่รักผมแต่งมันมีอยู่3-4 รูปแต่งเหมือนกันเลย นะครับถึงจะแต่งคนละฉันนะแต่ว่าแปลออกมาเป็นอันเดียวกันเลยนะครับเรียกว่าอุปมาอุปไมยไม่สมเหตุสมผล ระวังให้ดีนะครับนี่คือครูนะ บังเอิญว่าท่านแต่งเยอะท่านแต่งตัวเองผมจะให้สองให้บ้างหนึ่งให้บ้างตามเหตุตามปัจจัย อ้าวเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อนะครับเรื่องอุปมาอุปไมย ต่อจากนี้นะต่อจากเรื่องนี้ นะครับ คือการแต่งประโยคอุปมาอุปไมยนั้นนะครับ ประการต่อมา มีอยู่ 2-3 รูปที่ผมตรวจนะครับ องค์ประกอบของประโยคมันไม่ครบ ประโยคยถาเอวังยถาตถามันไม่มีที่ใดครับที่มันจะเป็นนิกัตถะลอยๆไม่มีนะครับ ให้จำไว้เลย นะครับ อุปมาอุปไมยนะครับหนึ่ง นาม นะครับกรรม กิริยาสามตัวต้องครบนะครับ คือหมายความว่า ไม่ประโยคยะก็ประโยคตะแหละไม่ประโยคยะถาก็ประโยคเอวังแหละไม่ประโยคอุปมาก็อุปไมยแหละ นามกรรมและกิริยาต้องครบ ถ้าไม่ครบนะครับ อันตรายนะผมเห็นอยู่รูปยิ่งรูปหนึ่งชัดเจนมากฉันเดียวกันนะครับฉันแถวเดียวนี่ผมจำไม่ได้ว่าเป็นวังสัตว์หรืออินทรวงศ์
วาง
นะครับ
ครับ
นั่นแหละ
วาง
พอแต่งมาปุ๊บยถา นี่เป็นลิงหางด้วน ผมก็คิดว่าประโยคต่อมาเป็นอุปมาที่จะมีกิริยาเต็ม คือควบคุมทั้งประโยคได้พอมาอุปมาปุ๊บเอามันก็เป็นลิงหางขาดอีกนะคู่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้อันตรายนะให้แก้ไข นะครับให้แก้ไขเพราะว่าที่ผมไม่ได้แต่งเฉลยเพราะผมเหนื่อยครับเพลีย ครับสภาพไม่ค่อยดีเริ่มแล้วครับ ครับ ต่อมานะครับมาดูตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นความที่เราอาจจะไม่มีประสบการณ์นะครับวันนี้ผมก็จะเพิ่มประสบการณ์ให้ ผมจะเพิ่มประสบการณ์ให้บางอย่างนะ อันนี้เป็นปัทยาวัฒน์นะครับไม่ทราบว่าเป็นบทประพันธ์ท่านใดแต่ว่าที่แน่ๆหลายรูปก็แต่งออกมาลักษณะนี้ผมจะเขียนแต่เฉพาะประโยคยะประโยคเดียวพอนะครับ
ตอนชอบไม่ค่อย happy ending เท่าไหร่ครับ คือไม่ค่อยสนุกตอนจบมันไม่สนุกสนานเลยอ่ะ
นี่ เอ้าผมถามหน่อยครับว่า
ไม่ค่อย happy ending
ประโยคนี้สามารถ
ไม่ค่อย happy ending
สื่อความหมายได้ถูกต้องหรือไม่ เพราะหลายรูปแต่งมาอย่างนี้มิจฉากับวิริยังเนี่ยมาตั้ง 3-4 รูปนะครับ
เลย มาปี สองเรื่อง
ถามหน่อยว่าถูกหรือไม่ อาจารย์ว่าถูกไหม นะครับ
จารย์มิจฉามันเป็นอัปยายศัพท์ไม่ใช่เหรอคะไม่ต้องไปตามลิงร้อยเขา
อ๋อไม่เกี่ยวครับคือมิจฉานี่คือศัพท์เนี่ยผมเอามาวางมันถูกนะครับศัพท์เอามาวางมันถูกแต่ความหมายที่ผมถามว่าสื่อความหมายได้ถูกต้องหรือไม่ นะครับ
สื่อความหมายถูกแต่ใช้ศัพท์ผิด
สื่อความหมายเกือบจะถูกแต่ไม่ถูก
ความเพียรที่
เพราะอะไรครับเพราะว่าวิริยะนี่มันเป็นคำมะที่อยู่ในฝ่ายดีเท่านั้นนะครับ แต่บังเอิญว่า
ถ้าเขาเปลี่ยนผิด
เพราะมันอยู่ในฝ่ายดีนั่นแหละเมื่อใช้มิจฉานี่มันถึงสื่อไม่ครบ
เปลี่ยน
นะครับมันถึงสื่อไม่ครบ เอางี้ดีกว่าผมจะใบ้ให้นะครับ
เปลี่ยนผิดตรงนั้นเขาก็เป็น
นี่ครับศัพท์เชื่อมเขา นะครับ ศัพท์เชื่อมเขาคือตัวนี้นะครับ ความเพียรที่บุคคลตั้งไว้ผิดนะครับนี่คือการสื่อไม่ใช่ว่าความเพียรผิดความเพียรมันไม่ผิดถ้าท่านแต่งเมื่อไหร่เขาให้ตกทันทีนะครับ เขาให้ตกทันทีเลยครับเพราะว่าวิริยะนี่ปกติแล้วเขาอยู่ในหมวดในสมประทานสี่ หรือว่าอยู่ใน อิทธิบาทสี่นะครับ วิริยะตัวนี้เขาก็อยู่ในหมวดกุศลธรรมทั้งนั้นนะครับไม่มีฝ่ายชั่วเลยนะครับ ไปไล่ดูในวิตก3อุปกิเลส16เป็นต้นนะครับไม่มีว่าวิริยะนะครับ มีแต่ ปะคาหะนะครับ ปะคาหะนั่นคือตัวอุปกิเลสก็คือความเพียรที่ มันพิลึกพิลือนะครับจนคนเป็นบ้าเข้าโรงพยาบาลบ้าไปนะครับอันนี้ผมไปออกพูดเพราะไม่เป็นชั้นนะครับ ดังนั้นถ้าเราจะเชื่อมเรื่องนี้นะครับอย่าลืมตอนนี้มันมีตัวอย่าง ในธรรมบทก็มี นะครับจิตที่บุคคลตั้งไว้ผิดฉันใดครับความเพียรก็เหมือนกันให้เราเอาวันนี้หลังมาเชื่อม นะครับหรือจะเอาธรรมธาตุก็ได้แล้วแต่ ท่านชอบศัพท์อะไรก็ขอให้เอาศัพท์นั้นมาใช้เพียงแต่ว่าอย่าแต่งมิจฉาลอยๆมากับวิริยะเด็ดขาด นี่คือภูมินะครับ ผมขอแล้วกันนะครับนี่คือภูมิ เพราะว่าประโยคตอนแปดที่ผมสอนนี่คือผมสอนสื่อการใช้ศัพท์ นะครับที่ผมถามว่ามันถูกหรือไม่ดูมันเหมือนจะถูกแต่มันไม่ถูกนะครับเด้อท่านธีรพัฒน์ อย่าไปมิจฉาผิดผิดเปล่าๆนะเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่อย่าไปวิริยะผิดนะไม่ดีนะท่านครับผม เอาต่อมานี่ก็เป็นการทวนความรู้ ระดับตั้งแต่เปิดเทอมมาครั้งแรกที่ฝึกแต่งไทยาวัฒน์นะครับ บางรูปบางท่านนั้นก็ไม่ได้เรียนมาทั้งปีทั้งชาติอันนี้คือผมตรวจเจอ ก็มีวันสองสามรูปไม่เยอะหรอกครับก็คือเข้าใจอยู่ว่าติดงานอาจจะเรียนมจรบ้างหรือว่าเรียนทางโลกหรือรับงานพระศาสนาเราเข้าใจ ดังนั้นปัจจัยวัฒน์ที่มันเป็นฉันกรแปดนะครับวิธีตรวจสอบนะครับ ต่อไป นะครับอันนี้คือผมจะเจาะจงว่าของทุกบาทคาถาปัตยวัตถุนี้ทั้งบาทซ้ายและบาทขวานะครับจะเป็นชั้นกรแบบที่เราเอากันไปง่ายๆพยางค์ที่2ที่3นี่ต้องเข้มงวดเป็นกรณีพิเศษนะครับ ครับ2 3นี่คือห้ามสั้นติดกัน2ตัว นะครับผมเอาสั้นๆว่าห้ามสั้นติดนะครับ2 3ห้ามสั้นติดนะครับ 5 6 7นี้ก็คือ คณะของฉันนะครับคณะนี่เราก็คงไม่ต้องพูดว่าอยู่บาทซ้ายเป็นคณะอะไรอยู่บาทขวาเป็นคณะอะไรนะครับ เพราะว่าเราเป็นผู้ใหญ่กันแล้วสบายที่ผมเน้นก็คือผมจะเน้นตัวการตรวจทาน เนี่ยไอ้2 3นี่อันตรายครับผมพยางค์ที่2ที่3ของทุกบาทคาถาในปัตยวัตรเช็คไปเลยนะครับว่าห้ามสั้นติดกันโดยประการทั้งปวง ให้เช็คไปเลยบางรูปบางท่านอาจจะวิญญาณของศรีธนญชัยเข้าสิง ครับอุ้ยวิยสมบัติมันเป็นบางศัพท์บังคับมันเป็นศัพท์เฉพาะลงบาทคาถาผิดคณะได้อย่าไปเข้าใจผิดนะครับ คำว่า ศัพท์เฉพาะในที่นี้คือหมายความว่ามันต้องมี9คำนะครับ ใช่มันต้องมี9คำเท่านั้นนะครับเขาถึงจะนับเป็นปาฐนวังคลิกะได้ ถ้าวิริยะสมบัติ ถ้าไม่ถึง9คำอย่าไปลองของนะครับกรรมการก็ให้ตกหมดเพราะว่ามันมีวิธีลงของเขาอยู่ นะครับมีวิธีลงของเขาอยู่ เข้าใจตามนี้นะครับผม นะเข้าใจนะแต่เดี๋ยวมีรูปหนึ่งผมก็เติมสระอีให้ ผมสงสารแต่ทีนี้มาก็อะไรไปเจอ โสปนะเลยครับ อันนี้คือเจออันที่3ผมจะต้องปรับศูนย์นะครับเพราะว่าจะได้ผมช่วยไปแล้ว2 วีแล้วครับ <laughs> ที่ให้แล้วเจอมา2 วีแล้วครับเจอที่3เป็นโสปนะอ้าวพยายาม2 3สั้นติดกันเรียบร้อยครับดังนั้นสำหรับผู้ที่ไม่ได้เรียนมาทั้งปีนะครับผมจะถวายความรู้ว่า ประการแรกพยางค์ที่2ที่3ของปัทยาวัฒน์นี่ดูเลยว่าห้ามสั้นติดกันครับต้องยาวตัวใดตัวหนึ่งหรือยาวทั้งคู่นะครับส่วนจากการตรวจนะสำหรับผู้ที่เรียนเก่ามาแล้วก็เอาหลักการเดียวกันไปใช้เพราะว่าส่วนมากพระรับแต่งในสนามมันจะเบลอ ยิ่งใกล้จะสอบเนี่ยโอ้โหโคตรพ่อโคตรแม่เก่งมาเพียบเลยทุกวัดเลยนะ <laughs> ครับ ผมเป็นห่วงตรงนี้แหละ ทีนี้ เรามาคุยกันเรื่องความเพียรนะครับอันนี้ขอกราบขออภัยที่ครูบาอาจารย์เป็นนักเทศน์บรรยายธรรมแล้วก็สอนลูกศิษย์ลูกหาครับผมคือหลายๆรูปนี่ไม่เข้าใจนะครับหลายๆรูปไม่เข้าใจกับเรื่องของคำว่าความเพียร นะ
ถามโม้ไป
ครับ
ถามโม้ไป
โอ้พระเดชคุณโอ้ขอบคุณครับ
โม้ไป
ทีนี้เราก็มาดูเรื่องความเพียรนะครับที่เราใช้ หนึ่งหลักที่ผมเห็นมาตัวนี้นะครับสอง พระเดชพระคุณท่านคุณอาจารย์ผมนะครับ ดีใจมากที่เจอท่านนะครับ นี่ ผมถามเลยว่าพระคุณเจ้าเข้าใจมากน้อยแค่ไหน นะครับ มันใช้ได้เหมือนกันจริงแต่มันคนละสภาวะโดยประการทั้งปวงนะครับ ครับ สัมมาประธานสี่มันก็เป็นตัวของความเพียรทั้งหมดเลยนะครับ แน่นอนเราก็รู้นะครับประหารประธานสังวรประธานภาวนาประธานอนุรักษณาประธานและภาวนาประธานเรามีสี่ นะครับแต่ประธานศัพท์นี้เขาเป็นใหญ่เฉพาะต่างหาก และแน่นอนครับประธานสี่ตัวนี้นี่เป็นสภาวะของการเจริญวิปัสสนากรรมฐานนะครับแต่วิริยะที่เทศในพระมงคลวิเศษสักถานั้นเป็นความเพียรปกติทั่วไป ดังนั้นความเพียรในเรื่องนี้ จะสงเคราะห์เข้าในอิทธิบาทสี่ นะครับไม่ได้สงเคราะห์เข้าในสัมมาประธานสี่นะครับคนละสภาวะกัน ดังนั้นถ้าใครใช้สัมมาประธานังผมก็ หวานนะครับผม แต่อย่าไปแต่งในสนามหลวงนะอันนี้ผมแนะนำไปก่อนว่าวิริยะกับสัมมาประธานนี่คนละสภาวะกัน ให้เราจำไว้เลยว่าถ้าความเพียรที่ใช้กับการกับงานกับการท่องหนังสือการเผยแผ่พระศาสนา หรือแม้แต่กระทั่งทำหน้าที่อะไรก็ตามจะเป็นตัวข้างบนนี้แต่ถ้า ความเพียรที่ใช้เพื่อการเจริญสมถะและวิปัสสนาคือตัวนี้นะครับดังนั้นเรารู้เลยยกมีตัวอย่างนิทานเศรษฐี คนใช้เศรษฐีหาเงินตัวอย่างที่หนึ่งและตัวที่สองก็คือเรื่องทีฆาวุกุมาร ดังนั้นทีฆาวุกุมารนะครับไม่ใช้ตัวนี้นอนเพราะทีฆาวุกุมารยังคิดจะฆ่าพระเจ้าพรหมทัตอยู่นะครับ ใช่ไหม ยังคิดจะฆ่าคนที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่อยู่เพราะนั้น มันก็จะจับเข้าตัวนี้นะครับ <laughs> ความเพียรที่ตั้งไม่ผิดนะครับ นี่จำไว้ให้ดีต่อมาก็มาคุยเรื่อง อินทรวงศ์ฉันกับวังสัทธานะครับ อันนี้คงจะเข้าใจนะครับผมว่าเข้าใจแหละตอนนี้ คือ หลายๆสำนักนะครับแต่ก่อนนี้ท่านเข้าใจว่า อินทรวงศ์นั้นมีปาทันตครุนะครับมีปาทันตครุเช่นผมจะแต่งตัวนี้ให้ดูนะครับ มีตัวอย่างผมคัดมาเกรด A นะครับเกรด A นะครับ ถ้าเขียนยังไงก็ขอกราบอภัยด้วยนะครับ นี่ครับตัวไฮไลท์ใหญ่คือตัวนี้นะครับ อินทรวงศ์นะครับ อินทรวงศ์กับวังสัทธาฉันนั้นไม่มีปาทันตครุนะครับ ผมจะแจ้งให้ทุกรูปทราบอย่าไปละศาสตร์ตรงนี้โดยประการทั้งปวงที่มีปาทันตครุมีแต่เฉพาะ อินทรวิเชียร อุเปนทรวิเชียรฉัน11 คำแล้วก็วสันตโลกวสันตดิโลกฉันนะครับ วสันตดิโลกฉันมีแค่3ฉันที่เป็นปาทันตครุในฉันแถวเดียวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันจนแต้มจริงๆก็ คงอีไปเลยอีอาชาตนีจริงอยู่ว่าในหลักไวยากรณ์ว่าอีอาชาตนีต้องทีฆะ ต้องทีฆะอี ทีฆะอีเป็นอีในหมวดอาชาตนีปฐมบุรุษทีฆะรัสาอีเป็นอีในหมวดธาตุทั้งปวงนะครับในหลักไวยากรณ์เป็นอย่างนั้นว่าแต่งชั้นมันจนแต้มแล้วนะครับเอาแล้วอีก็พอได้เพราะว่าตัวนี้ ธาตุเดียวกันคืออี นะครับหรือเราจะเอาอาก็ได้แล้วพาเฉยๆพอครับ ได้แล้วเอาอาบนโลกขาไปเลยครับ ครับอาบนโลกขานะครับสบาย ครับอันนี้ผมชี้แนะแนวทางให้นะครับว่า ปากตะครุใน วังสถานและอินทรวงศ์ไม่มีนะระวังให้ดีนะแต่ถ้าเจอรอบสองนี้ผมขอกราบอนุญาต รับประทานนะครับผม แต่ถ้าเจอจุดหนึ่งก็หายไปหนึ่งให้นะครับผมบอกว่าถ้าเจอสองจุดก็คือ ก็ได้ไข่สามใบนะครับผมขอใจไว้ก่อนนะ ต่อมาการแต่งประโยคสังกรในฉันนะครับแต่งยตะ มีหลายรูปมากนะครับ แต่ว่าผมจะขออาราธนาอัญเชิญพระคาถาของหลวงพ่อ ที่ผมเคารพนะครับมานะครับ โอ้โหขอถุงมือหน่อยตัวนี้ ทีค่าเอาไอ้ พื้นที่ไอ้แบงค์ไม่ให้ นะครับ คือการแต่งประโยคสังกรนะครับ เวลาเราแปลลบถ้าพูดถึงวิชาแปลนะครับ เวลาพูดถึงวิชาแปลเราจะดูประโยคยะนี่เป็นใหญ่เลยนะครับยะเป็นวิภัตติไหนก็ลงเป็นศาสนานั้นนะครับคือการแปลล้มยะตะก็คือแปลล้มด้วยอำนาจของศาสนาเราตัดไป แต่เวลาเราแต่งฉันก็ดีหรือวิชากลับก็ดี หัวใจมันอยู่ที่ประโยคตะนะครับผมจะแจ้งให้ทุกทราบเลยว่าจะเป็นวิชาแต่งฉันแต่งไทยหรือวิชาแปลไทยเป็นมคธก็ตาม ทุกประโยคนะครับตั้งแต่ประโยค4ถึง9ที่เป็นวิชาแต่งนะครับ ประโยคตะนี้ถ้ามาวางตรงนี้ก็ เจอ3จุดเท่านั้นแหละครับผมเพราะว่าประโยคสังกรนี่ถ้าเราแต่งยะยะสามารถวางไว้ซอกไหนของโลกนี้ก็ได้แต่ตะนั้นเมื่อจะแต่งประโยคตะปุ๊บต้องเอามาวางไว้ให้อยู่ใกล้ยะที่สุด นะครับแน่นอนก็ต้องตัวแรกของประโยคนะครับสังเกตดูเวลาเราแต่งวิชากลับนะครับ อ้าวยังนะครับอ้าว ยังนี่คือในวิชากลับนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บทีนี้บังเอิญว่ามันมีสัพพะศัพท์ด้วยมี อนิยมนะครับ ปกติแล้วนี่ อนิยมนี่เขาจะวาง หน้านิยมเสมอนะครับก็คือสัพพังแล้วก็ตังนะครับอันนี้คือวิชากลับปกติที่ไม่ใช่ยะนะแต่ถ้า สัพพะมันมีประโยคยะเมื่อไหร่ปุ๊บต้องเอาตะมาวางหน้าสัพพังนะครับ นี่คือวิชากลับ วิชาแต่งฉันก็เหมือนกันถ้าสัพพะศัพท์ประโยคหน้าสัพพะนี่ไม่ใช่ประโยคสังกร จะต้องวางตะศัพท์หน้า เราจะต้องวาง สัพพะหน้าตังเท่านั้นนะครับ วิชาแต่งฉันก็เหมือนกันถ้าเราแต่งประโยคยะจบไปแล้วนะครับ เมื่อจบยะปุ๊บนะครับสิ่งแรกที่เราจะต้องทำเลยคือทำอย่างไรก็ได้ขอให้ประโยคตานั้นมันอยู่ตัวแรกถ้าไม่อยู่ตัวแรกก็ขอให้มันอยู่ใกล้ๆที่สุดนะครับให้อยู่ใกล้ยะมากที่สุด นี่คือสูตรของการแต่งเพราะฉะนั้นในกรณีนี้นะครับ ก็ต้องเปลี่ยนจากสะเป็นเอโสนะครับ เนี่ยให้เพราะว่าตัวตาที่หลวงพ่อประพันธ์มานี่ห่างมากครับเกือบสุดท้ายของปาฐกถาเลย ถ้าในกรณีนี้นะครับเจอสามตัวเขาปรับตกแสดงว่าอาจารย์ไม่สอนว่าอย่างนั้นนะครับวิชากลับก็เหมือนกัน วิชาแต่งไทยยิ่งหนักเลยครับตัวเดียวเท่านั้นเองนะครับผมเพราะเป็นที่รู้กันว่าการแต่งประโยคสังกรนั้นตะต้องอยู่ตัวแรกรับยะเสมอนะครับ คือพูดง่ายๆว่าจบยะปุ๊บจะจบด้วยอะไรก็ตามตะต้องก่อนเลยทันทีนะครับนี่คือสูตรนะ หวังว่าทุกรูปคงเข้าใจนะครับผมอ่ะ เลยมันหลายครับมันหลาย ขอบพระคุณท่าน อาจารย์มหาวสันต์ที่บันทึกเทปผมไว้นะ แต่ถ้าเกิดว่าคำในที่มันเป็นคำหยาบคายนะครับก็กราบขออภัยด้วย
ไทยผมน้อยก็ได้นะจ๊ะ
<laughs> ลงไปในกลุ่มแล้วนะอาจารย์ ขออนุญาตไปแล้ว
นี่เรื่องนี้มีผิดอยู่ทั้ง3 ทั้ง 4 รูปนะครับ สี่รูปอย่างน้อยที่ผมเจอ นะครับดีว่าเขียนในห้องนะครับไม่ได้เขียนในสนามหลวง นะครับบางทีเราเข้าใจผิดบางอย่างเช่น คุณสมบัติของคนหรือคุณสมบัติของคำเราใส่เพื่อที่จะต้องการให้มันเต็มคณะเฉยๆนะครับ บอกง่ายๆคือให้มันเต็มบาท ให้มันเต็มบาท ครับแต่ใส่ไปแล้วนอกจากมันไม่เต็มแล้วมันจะนำเราไปสู่หายนังนะครับผม ครับสัมปาเปติวะหายนังนะครับย่อมยำผู้เขียนให้สู่หายนะนะครับ คือที่ผมเห็นนะครับและเสียใจมาก นะครับ แต่บังเอิญว่า ท่านเอาตัวนี้มานะครับ สวยครับผมสวยงามนะครับงดงามหยดย้อยนะครับเขาเจอแค่ตัวเดียวเท่านั้นเองไม่ต้องตรวจเยอะแต่ว่าท่านแต่งมาเยอะเลยผมให้2ให้บ้าง1ให้บ้าง ที่เหลือแต่งโคตรดีดีมากเลยแต่มาตายตอนจบโชว์ทิฏฐินะครับบางรูปทิฏฐิสัมปันโนโอ้โหน่ารักมากครับผมแต่ท่านลืมไปว่าท่านแต่งเรื่องวิริยะนะครับนี่แหละท่านลืมไปว่าท่านแต่งเรื่องวิริยะเพราะฉะนั้นถ้าเรื่องของธรรมะตัวใดขึ้นมาเป็นหลักให้เรารักษาโครงเรื่องตรงนี้ให้มากที่สุดเหมือนกันกับวิชากระทู้ ทุกวันนี้นะครับโทษท่านเองนะครับผมเห็นหลายสำนักสอนแล้วผมเหนื่อย นะครับพอกระทู้เชื่อมมาปุ๊บแต่งเป็นเรื่องใหม่เลยเอาไปเอามาแต่งเป็นเรื่องของกระทู้เชื่อมซึ่งความจริงกระทู้เชื่อมเป็นเพียงธรรมะรับรองหัวข้อธรรมะที่ทางแม่กองธรรมสนามหลวงออกให้เท่านั้นนะครับ อันนี้คือผมเรียนกับคนแก่ผมเรียนแบบนี้นะขออภัยด้วยนะ ฉันใดนะวิชาแต่งฉันก็เหมือนกัน เขาออกเรื่องวิริยะมานะครับไม่ใช่ว่าพระเดชพระคุณท่านเอาทิฏฐิมาแหมน่ารักในทีฆาวุวันมีทิฏฐิแหมน่ารักนะครับผม แต่ทั้งที่ทีฆาวุนี้เป็นตัวอย่างธรรมะที่อ้างอิงเรื่องของวิริยะเท่านั้นนะครับผม ดังนั้นเราใช้คุณเราจะยกยอจะใช้คุณสมบัติมอบให้กับใครเราต้องดูธรรมะตรงนั้นด้วยนะครับผมถ้าเราระวังตรงนี้ได้ประโยคแปลวิชาแต่งฉันผมไม่ห่วงเพราะว่าที่ผมตรวจมาประมาณ40รูปนี่ ปีนี้ผมประทับใจตรงที่ว่ายังขี้ริ้วขี้เหร่เกินครึ่งนะครับที่รอดนะครับ ที่เหลือก็ไปปรับวิชาเก่าเอานะครับ